มันไปไม่ได้หรอก เอ้าเพื่อนๆน้ำคิดว่ามันลงไปได้มันไปไม่ได้อะเพื่อนโป๊อีกแล้วค่ะโป๊มากแม่ ตอนนี้วังนี้ก็ถึงตลาดวังหลังแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าวังนี้ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะเพื่อนๆคือน่าจะทริปน่าจะร่มค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตลาดกันดีกว่าเนาะไปที่อื่นกันดีกว่าค่ะพบกับช่อง Lovely Time Channel ตามน้ำมารีวิวนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเดี๋ยวน้ำพาไปที่อื่นดีกว่าพาไปเที่ยว ไปไหนก็ไปกันนะจ๊ะ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปไหน <laughs> คนพาก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ไปค่ะไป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  ตอนนี้ก็ชมวิวรถติดไปก่อนนะคะเพื่อนๆคือรถจอแจมากเลยอะคือแบบจริงๆแล้วอยากมาเดินตลาดวังหลังมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำไม่เคยมาอยากมาดูแต่ในโซเชียลอ่ะคือเห็นแล้วมีอาหารของกินน่าทานมากเลยค่ะแต่ว่าเสียดายไม่มีที่จอดรถ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lovely Time Channel วันนี้น้ำจะมารีวิวที่ ICONSIAM ค่ะ เย้ เย้ มารับชมบรรยากาศที่ พาร์ค ICONSIAM ค่ะเพื่อนๆไปรับชมกันเลยค่ะบรรยากาศรอบๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆเลยนะคะเพื่อนนี่มีเรือด้วยค่ะดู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 มีเรือด้วยอุ้ยเรือน่าจะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยาค่ะเรือโดยสารของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆตอนนี้น้ำก็จะขึ้นเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆฟินเวอร์ เพื่อนๆนู่นดูเรือดูโอ้ยเรือกำลังจะเทียบท่าแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเรือข้ามฟากเนาะ
เรือของ ICONSIAM
ของ ICONSIAM ค่ะน่าจะนั่งฟรี ทางด้านโน้นก็จะเป็นศูนย์ Apple นะคะเพื่อนๆ นี่เป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดเลยเนาะ ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ที่ ICONSIAM นั่นเองค่ะ บรรยากาศคือสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆคือตอนนี้นะเวลาตอนนี้คือ บ่าย 4:25 นะคะเพื่อนคือลมเย็นชิลมากเลยค่ะฟินเวอร์ คือทริปหลังวังหลังไม่ใช่หลังไม่ใช่หลังวังหลังเราไม่ได้ไปคือทริปร่มแต่คือมาที่ ICONSIAM ก็สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆชมเพลินๆเลยค่ะคือดีค่ะโอเคค่ะไม่ผิดหวังค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราชมบรรยากาศด้านบนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆที่บริเวณรอบๆพาร์ค ICONSIAM แต่เราจะลงไปด้านล่างกันนะคะไปรับชมด้านล่างกันน่าจะเป็นโซนร้านอาหารเนาะ จะเป็นโซนน้ำพุด้วยค่ะน้ำพุเต้นระบำ ไปกันค่ะเพื่อนๆไปรับชมกันค่ะ แต่เราไม่ได้มาที่นี่นานมากนะตากล้องเนาะนานถึง2 ปีแล้วไหม
ประมาณนั้น
ประมาณ2 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆตั้งแต่ตอนที่ ICONSIAM เปิดใหม่ๆนะมาที่นี่1 ครั้งนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่2เพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะว่าเคยมาเที่ยวที่นี่ไหมใครเคยมาก็คอมเมนต์มาหรือใครยังไม่เคยมาชอบบรรยากาศที่นี่ไหมก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้น้ำอาจจะไม่ได้ค่อยได้พูดอะไรมากนะคะเพื่อนๆคืออยากให้ดูบรรยากาศให้ชมวิวสวยๆค่ะเพื่อนๆคือวิวที่นี่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆมันไปไม่ได้หรอก เอ้าเพื่อนๆน้ำคิดว่ามันลงไปได้มันไปไม่ได้อะเพื่อนโป๊อีกแล้วค่ะโป๊มากแม่ <laughs> คือปั่นโป๊ตลอดอะไม่รู้อะไรนึกว่ามันลงได้นึกว่ามันลงไปข้างล่างได้แต่จริงๆมันลงไม่ได้นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศตรงด้านตรงนี้ก็ได้เนาะ ลมเย็นมากเลยเพื่อนลมแรงมากเลยค่ะตอนนี้คือเย็นมากสดชื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงฟลอร์ข้างล่างแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะออกไปรับชมข้างนอกบรรยากาศข้างนอกกันนะคะเพื่อนๆไปกันค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังนั่งรอเรือนะคะเพื่อนๆไปรับชมพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆไปนั่งเรือเป็นเพื่อนกันเนาะไปกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือข้ามฟากไปท่าเรือ สี่พระยากันนะคะเพื่อนๆท่าเรือโรงแรม River City ค่ะนั่งเรือชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆไปกันค่ะ ตอนนี้น้ำก็ได้ถึงท่าเรือสี่พระยาแล้วนะคะเพื่อนๆน้ำจะไปเดิน River City ค่ะเป็นห้างอีกห้างหนึ่งเหมือนกันค่ะด้านซ้ายมือนี้ค่ะ อันนี้มีพวกพี่ๆเขาตกปลาด้วย <laughs> ตกปลาด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆแม่น้ำเจ้าพระยาน่าจะไหลมาถึงกรุงเทพแล้ว ไปกันค่ะไปรับชมกันค่ะตอนนี้น้ำก็ข้ามฟากมาฝั่ง River City แล้วนะคะเพื่อนๆจะมองเห็นวิว ICONSIAM เลยค่ะเพื่อนๆดูสวยงามมากเลยค่ะ ที่น้ำนั่งเรือข้ามฟากมานะคะเพื่อนๆคืออยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศว่ามันสวยงามมากแค่ไหนแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จก็จะกลับเลยไปทานข้าวฝั่งนู้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็นั่งเรือข้ามฟากมาถึงฝั่ง ICONSIAM แล้วนะคะเพื่อนๆพอดีเลยค่ะเขากำลังเปิดน้ำพุเต้นระบำกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆไปกันค่ะน้ำพุเต้นระบำสีสวยมากเลยขอบอกไปกันค่ะไปรับชมกันค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนดูค่ะเพื่อนอุ้ยสวยมากมากอุ้ย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆฟินเวอร์ คือตอนนี้น้ำหิวข้าวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคือเดินมาทั้งวันน่ะหิวมากค่ะเดี๋ยวไปดูอาหารกันเนาะมีไม่รู้มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าน้ำจะทานอะไรกันปะ ตอนนี้ที่เราอยู่คือลานคนเมืองสยามนะคะเพื่อนๆเขาจะแต่งสไตล์ล้านนาเหมือนสไตล์ทางเหนือค่ะคือบรรยากาศสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆมีช้างด้วยค่ะโหช้างตัวเบ้อเร่อเลย บรรยากาศสวยมากๆค่ะเพื่อนนี่ดูด้านในก็จะมีอีกนะคะเพื่อนดูอุ้ยเขาแต่งสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยตรงนู้นมีตุ๊กตุ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวไปดูดิเหมือนจะทางใต้ไหมอันนี้เหมือนอาหาร สี่ภาคอะไรประมาณนี้ปะ นี่เหมือนตลาดน้ำสี่ภาคเลยค่ะเพื่อนๆมีทุกภาคเลยค่ะ เมื่อกี้โซนเมื่อกี้เป็นโซนคนเมืองเนาะแต่นี้คือเป็นโซนทางอยุธยาแล้วค่ะ นี่เพื่อนๆดูนี่ขนมหวานอุ้ยขนมหวานอุ้ยน่าทานมากเลยน้ำชอบทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ
3 อย่าง 100เลย
โอ้ ตอนนี้น้ำก็ได้ซื้อขนมเบื้องนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ได้แล้วค่ะ5ชิ้นค่ะ
แถมหนึ่ง
นี่แถมหนึ่งด้วยแถม1ชิ้นด้วยค่ะเพื่อนๆดีตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนผังของสุขสยามซิตี้แมปนะคะเพื่อนๆคือฟลอร์นี้ทั้งหมดเลยค่ะ หิวมากเลยค่ะเพื่อนๆหิวจริงๆเดินตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะตอนนี้คือค่ำแล้วค่ะมาทานกับน้ำกันนะคะเพื่อน
นี่เลยค่ะ หมูค่ะหมูหมูหมูมีความหมูมากค่ะอุ๊ยมีข้าวติดด้วย <laughs> เปิ่นเปิดอีกแล้วค่ะเพื่อนนี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่หมูทอดค่ะหมูทอดน่ากินมากอร่อยนะว่าไปอร่อย ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆแซ่บมากเลยนะน้ำจิ้มแจ่วเขาอะอร่อย กิน เอ็นไก่นะเพื่อนเอ็นไก่ทอดค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะมีความกรุบๆมากค่ะ คือตอนเนี้ยหิวอะหิวแบบหน้ามืดอะคือทานอะไรก็อร่อยไปหมดเลยค่ะเมื่อเช้าก็กินข้าว ไปมื้อเดียวเองเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเดิน เดินเป็นส่วนใหญ่ ตากล้องข้าวซอยเป็นไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
หิวน้ำจัง
หืม
หิวน้ำจัง
หิวน้ำไหนอะ อ๋อหิวน้ำแล้วเหรอคะ
<laughs> เอากล้องมีความเอากล้องไม่มีที่วางกล้องเอากล้องพิงแก้วน้ำตะกล้องน้ำว่าน้ำขออนุญาตไปทานก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสรุปทริปนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้ววันนี้เป็นทริปวังหลังแต่วังหลังไม่ถึงวังหลังวังหลังค่อยไปนะคะเพื่อนๆวันนี้มาเที่ยวที่ ICONSIAM จ้าก็โอเคนะคะเพื่อนน้ำก็โอเคนะใช้ได้เหมือนกันได้มาดูน้ำพุเต้นระบำได้นั่งเรือชิลๆได้ชมบรรยากาศยามเย็นของ ICONSIAM ถือว่าใช้ได้ค่ะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้น้ำด้วยนะคะกับช่อง Lovely Time Channel ตามน้ำมารีวิว มาเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวด้วยกันอีกนะคะเพื่อนๆไปแล้วค่ะบ๊ายบาย